คุณเคยสงสัยไหมว่า A I ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ อาจเป็นภัยคุกคามต่อน้ำในอนาคตของเรา จริงอยู่ที่ A I มีประโยชน์มหาศาลในการช่วยเราบริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งการตรวจสอบคุณภาพน้ำ การพยากรณ์ปริมาณน้ำฝน หรือแม้แต่การเพิ่มประสิทธิภาพระบบชลประทาน แต่เบื้องหลังพลังของ A I ก็มีความกระหายน้ำซ่อนอยู่ ศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงระบบ A I ต้องใช้พลังงานมหาศาล และผลิตความร้อนออกมามหาศาลเช่นกัน วิธีการระบายความร้อนที่นิยมที่สุด คือ การใช้น้ำ ลองนึกภาพดูสิครับ แค่คุณถาม A I ไม่กี่คำถาม ก็อาจใช้น้ำไปแล้วครึ่งลิตร นี่ยังไม่รวมถึงการใช้น้ำในการผลิตไฟฟ้า และกระบวนการผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่ซับซ้อนอีกด้วย ถ้า A I ยังคงเติบโตอย่างก้าวกระโดดแบบนี้ และเรายังไม่มีแนวทางจัดการน้ำที่ชัดเจน ความต้องการน้ำที่เพิ่มขึ้นมหาศาลนี้ อาจส่งผลกระทบต่อแหล่งน้ำของเราในอนาคตอันใกล้ ถึงเวลาที่เราต้องตระหนักและหาแนวทางแก้ไข เพื่อให้ A I เป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหา ไม่ใช่ผู้สร้างปัญหาให้กับทรัพยากรน้ำที่สำคัญที่สุดของโลก